อาร์ ที เอ็ม พี Streaming เป็นการสตรีมมิ่งผ่านโทรศัพท์มือถือด้วยแอปพลิเคชัน HollyView ค่ะ เขายังมีระบบ Auto Frequency Hopping มาให้ ซึ่งจะย้ายช่องสัญญาณให้เองทันที ถ้าเกิดว่ามีสัญญาณรบกวน โดยจะมีค่า Latency อยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์ห้า วินาที สวัสดีค่ะ คลิปนี้อิมจะมาแนะนำ Hollyland Pyro S หนึ่งใน Pyro Series ที่ทาง Hollyland เขาเพิ่งเปิดตัวไปเมื่อไม่นานมานี้ค่ะ แล้วเจ้าตัว Pyro S ตัวนี้เนี่ยเขาจะมีฟีเจอร์หรือฟังก์ชันพิเศษอะไรที่เพิ่มเข้ามาบ้าง เดี๋ยวเราไปชมกันเลยค่ะ ก่อนอื่นเลยอิมต้องขอบอกก่อนนะคะว่าภาพรวมของเจ้าตัว Pyro S เนี่ยเขาจะคล้ายๆกันกับเจ้าตัว Pyro H เลยค่ะ แต่ว่าเขาจะมีสเปคที่สูงมากขึ้น แล้วก็มีความสามารถที่เพิ่มเข้ามาด้วย เขาจะมีอะไรที่เพิ่มเข้ามาบ้าง เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ มาเริ่มกันที่ฟีเจอร์แรก เทคโนโลยี Auto Dual Band Hopping หรือที่เรียกกันว่า เอ ดี เอช เทคโนโลยีนี้นะคะ เขาจะทำงานบนคลื่นความถี่คู่ สองจุดสี่ กิกะเฮิรตซ์ แล้วก็ ห้า กิกะเฮิรตซ์ ซึ่งจะตรวจสอบแล้วก็ค้นหาความแรงของสัญญาณ แล้วก็เลือกช่องสัญญาณที่ดีที่สุดให้เองอัตโนมัติค่ะ นอกจากนี้นะคะ เขายังมีระบบ Auto Frequency Hopping มาให้ ซึ่งจะย้ายช่องสัญญาณให้เองทันที ถ้าเกิดว่ามีสัญญาณรบกวนจุดนี้เนี่ยก็จะช่วยทำให้เราสามารถส่งภาพได้ไหลลื่น แก้ปัญหาสัญญาณไม่เสถียร หรือว่าภาพกระตุกได้ดีมากๆ ทำให้เราสามารถทำงานได้แบบไม่มีสะดุดเลยล่ะค่ะ Effortless Streaming เจ้าตัว Pyro S ตัวนี้เนี่ยเขาสามารถ live stream ผ่านแพลตฟอร์มต่างๆ ได้ง่ายๆ ถึง สอง รูปแบบค่ะ แบบแรกนะคะก็คือ ยู วี ซี หรือที่เรียกกันว่า ยู เอส บี Video Cast ค่ะ ก็คือเราสามารถเชื่อมต่อกับคอมพิวเตอร์โดยใช้ ยู เอส บี ซี ได้ ทำให้เราเนี่ยสามารถ live stream ง่ายๆ โดยไม่ต้องใช้ Capture Card เลยค่ะ รูปแบบที่ สอง ก็คือ อาร์ ที เอ็ม พี Streaming เป็นการสตรีมมิ่งผ่านโทรศัพท์มือถือด้วยแอปพลิเคชัน HollyView ค่ะ แต่ว่าเราเนี่ยจะต้องใช้ สี่ จี แอล ที อี Wi-Fi ที่เป็นแบบ ยู เอส บี Pocket เพื่อมาเชื่อมต่อเข้ากับพอร์ต ยู วี ซี ต่อเข้ากับตัว ที เอ็กซ์ นั่นเองค่ะ หลังจากนั้นนะคะเราก็สามารถเชื่อมต่อกับแอปพลิเคชัน HollyView แล้วก็กรอก อาร์ ที เอ็ม พี แล้วก็ Key Streaming เข้าไป เราก็สามารถ Live Streaming ได้ทันทีค่ะ อีกหนึ่งฟีเจอร์พิเศษเฉพาะ Pyro S นั่นก็คือ Seamless Connectivity เจ้าตัว Pyro S ตัวนี้นะคะ เขาจะมีช่อง เอช ดี เอ็ม ไอ มาให้ หนึ่ง ช่อง และก็ยังเพิ่มช่อง เอส ดี ไอ มาให้อีก หนึ่ง ช่องค่ะ เพื่อที่เราเนี่ยจะได้สามารถเชื่อมต่อกับอุปกรณ์ได้หลากหลายมากยิ่งขึ้น แล้วก็ยังรองรับการทำงานระดับมืออาชีพอีกด้วยค่ะ และนี่ก็เป็น สาม ฟีเจอร์เด็ดที่เพิ่มเข้ามาโดยเฉพาะของเจ้าตัว Pyro S นั่นเองค่ะ แต่ว่าเจ้าตัวนี้เนี่ยเขาก็ยังมีความสามารถอื่นๆที่น่าสนใจไม่แพ้กัน เดี๋ยวเรามาชมกันต่อเลยค่ะ Broadcast Mode ส่ง หนึ่ง รับ สี่ เจ้าตัว Pyro S ตัวนี้นะคะ เขาจะมีโหมด Broadcast ที่จะสามารถใช้เพียงแค่ ที เอ็กซ์ หนึ่ง ตัว แต่ส่งไปหาตัว อาร์ เอ็กซ์ ได้ถึง สี่ เครื่อง หรือที่เรียกกันว่าส่ง หนึ่ง รับ สี่ นั่นเองค่ะ การทำงานของเจ้าตัว Broadcast Mode นะคะ เขาจะเป็นการขยายการกระจายสัญญาณให้กว้างมากยิ่งขึ้นค่ะ ซึ่งถ้าเราเปิดโหมด Broadcast Mode เขาก็จะ drop ระยะการส่งสัญญาณลงไปเหลือ สองร้อย เมตรค่ะ เพื่อที่จะได้ยังคงรักษาคุณภาพของภาพและก็เสียงให้มันดีอยู่นั่นเองค่ะ ถ้าเราปิดโหมด Broadcast Mode ตัว ที เอ็กซ์ ก็จะสามารถส่งไปหาตัว อาร์ เอ็กซ์ ได้ สอง เครื่อง แล้วก็ส่งไปหาโทรศัพท์มือถือได้ สอง เครื่อง ผ่านแอปพลิเคชัน HollyView ค่ะ และระยะของเขาเนี่ยก็จะเพิ่มมากยิ่งขึ้นเป็น สี่ร้อย เมตรอีกด้วยค่ะ รับส่งสัญญาณภาพด้วยความละเอียด โฟร์ เค สามสิบ frame rate ในปัจจุบันนี้จอแสดงภาพไม่ว่าจะเป็นทีวี โปรเจคเตอร์ มอนิเตอร์ หรืออุปกรณ์ต่างๆ เขาก็รองรับมาตรฐาน โฟร์ เค กันแทบทั้งนั้นค่ะ ถ้าเกิดว่าเราต้องการที่จะส่งภาพแบบไร้สายที่ให้ความละเอียด โฟร์ เค ไม่ว่าจะผ่านกล้องหรือเครื่องควบคุมการส่งภาพระยะไกล อิมบอกเลยว่าข้อนี้ตอบโจทย์ได้ดีมากๆค่ะ เพราะว่าเราเนี่ยไม่จำเป็นต้องใช้สาย เอช ดี เอ็ม ไอ มาต่อเข้าให้วุ่นวายอีกต่อไปค่ะ รับส่งสัญญาณด้วย Dual Band ด้วยคลื่นความถี่ สองจุดสี่ กิกะเฮิรตซ์ แล้วก็ ห้า กิกะเฮิรตซ์ เจ้าตัว Pyro S Series เขาถูกอัปเกรดชิปมาให้ทำงานบนคลื่นความถี่ Dual Band ค่ะ และยังมีการส่งรหัสของ Hollyland โดยเฉพาะอีกด้วย ซึ่งจะช่วยในเรื่องของสัญญาณรบกวน สัญญาณ drop แล้วก็สัญญาณหนาแน่นได้ดีมากๆ นอกจากนี้นะคะ เขายังมีเสาส่งสัญญาณกำลังสูงรอบทิศทาง ที่จะช่วยเพิ่มความเสถียรของการส่งสัญญาณ แล้วก็ลดปัญหาเฟรมตกได้ดีอีกด้วยค่ะ ค้นหาสัญญาณแบบ Smart Scan Channel เจ้าตัว Pyro S ตัวนี้เขาจะค้นหาแล้วก็จับคู่ Channel ที่ดีที่สุดให้เราเองอัตโนมัติค่ะ เพื่อที่เราเนี่ยจะได้สัญญาณที่เสถียรมากที่สุด นอกจากนี้นะคะ เรายังสามารถตั้งค่า Preset Group and Pairing ได้ด้วย ซึ่งก็จะช่วยทำให้เราเนี่ยไม่ต้องมาตั้งค่าใหม่ เมื่อมีการเพิ่มตัว อาร์ เอ็กซ์ เข้ามานั่นเองค่ะ Dual Boost Mode โหมดนี้เนี่ยจะมีให้เราเลือกถึง สอง โหมดด้วยกันค่ะ นั่นก็คือ Smooth Mode แล้วก็ เอช ดี Mode Smooth Mode นะคะ จะใช้ในกรณีที่ตัวรับส่งสัญญาณอยู่ไกลจากกันค่ะ โดยเขาจะเน้นในเรื่องของความเร็ว แล้วก็ลดค่าอาการ delay ให้ได้น้อยที่สุด โดยจะมีค่า Latency อยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์ห้า วินาที แต่ยังคงรักษาคุณภาพของภาพ และก็เสียงให้ออกมา smooth มากที่สุดค่ะ ส่วน เอช ดี Mode นะคะ เขาจะเป็นโหมดที่เน้นในเรื่องของคุณภาพเป็นหลักค่ะ โดยจะมีค่า bitrate อยู่ที่ แปดถึงสิบสอง เมกะบิต ซึ่งจะยังคงความเสถียรของภาพ และก็ยังคงคุณภาพของภาพและก็เสียงไว้ให้ได้ดีมากที่สุด และถ้าเกิดว่าเราใช้งานในระยะ สี่ร้อย เมตร ค่า Latency ก็จะเพิ่มตามขึ้นไปด้วยเช่นกันค่ะ ดูความสามารถแล้วก็ฟีเจอร์เด่นๆ ภายในของเขากันไปแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูดีไซน์ภายนอกกันบ้างค่ะ เจ้าตัว Pyro S Series ตัวนี้เนี่ยเข้ามาพร้อมกับหน้าจอ แอล ซี ดี Full Color ที่มีหน้าจอใหญ่ขึ้น ทำให้เราเนี่ยมองเห็นชัดเจนมากยิ่งขึ้น มี Efficient Cooling System เป็นระบบระบายความร้อนที่สามารถควบคุมแล้วก็ป้องกันความร้อนที่สูงเกินไปขณะใช้งานค่ะ ซึ่งเราสามารถปรับระดับได้ทั้งหมด สอง ระดับ ก็คือ Auto Mode จะเป็นการปรับระดับความเร็วของพัดลม ทำให้ระบายความร้อนได้ดีแบบ Auto ค่ะ อีกโหมดหนึ่งนะคะก็คือ Low Speed Mode ค่ะ จะเป็นการลดความเร็วของพัดลมลงไป เพื่อไม่ให้เสียงของการระบายความร้อนไปรบกวนการทำงานค่ะ รองรับการทำงานร่วมกับแบตเตอรี่ เอ็น พี เอฟ Series และ ดี ซี สิบหก โวลต์ และบอดี้ของเขาเนี่ยก็ทำมาจากแมกนีเซียมอลูมิเนียมอลลอยที่มีความแข็งแรงแล้วก็เบากว่าอลูมิเนียมทั่วไปถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ทำให้เขาเนี่ยมีน้ำหนักที่เบาเพียงแค่ สองร้อยเจ็ด กรัมเท่านั้น โดยขนาดโดยรวมของเขาเนี่ยจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบสอง คูณ เจ็ดสิบเอ็ดจุดสอง คูณ สามสิบสี่จุดหนึ่ง มิลลิเมตรค่ะ และทั้งหมดนี้ก็คือความสามารถพิเศษของ Hollyland Pyro S ที่เขาพัฒนามาให้เป็นตัวส่งสัญญาณภาพระดับมืออาชีพค่ะ ช่างภาพคนไหนที่กำลังมองหาตัวส่งสัญญาณภาพที่ตอบโจทย์ทั้งคุณภาพ โฟร์ เค ระยะการส่งสัญญาณที่ไกล มีค่า Latency ที่ต่ำเพียงแค่ ศูนย์จุดศูนย์ห้า วินาที หรืออื่นๆอีกมากมาย อิมบอกได้เลยค่ะว่าตัวเนี้ยตอบโจทย์แน่นอนค่ะ และถ้าเกิดว่าใครสนใจสินค้าก็สามารถไปสั่งซื้อกันได้ที่ The Digital STM และตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศ สุดท้ายนี้ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ช่อง The Digital STM เอาไว้ด้วยนะคะ เพื่อที่เวลาเราอัปเดตหรือว่ามีอะไรใหม่ๆจะได้รู้ก่อนใคร และถ้าหากใครมีข้อสงสัยอยากสอบถามอะไรเพิ่มเติม ก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้เลยค่ะ